ดิฉันคิดว่าหลวงพ่อมีความกล้าที่จะนำเสนอในเรื่องความจริงของชีวิตในยุคที่พระพุทธศาสนาเป็นเรื่องห่างไกลความรู้สึกของคนบางคนบางคนก็ไม่เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่เชื่อว่ามีนรกไม่เชื่อว่ามีสวรรค์บางคนไม่เชื่อแม้กระทั่งว่ามีพระพุทธเจ้าไหมดิฉันมองเห็นตรงนี้ตลอดว่าถ้าเราสามารถนำเด็กได้มาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้จะสามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้เลยนะคะ ในสมัยที่เป็นศึกษาธิการอำเภอดูแลในเรื่องการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมตอนนั้นวัดพระธรรมกายเริ่มโครงการเด็กดีวีสตาร์โดยนำผู้บริหารและครูไปในโครงการนี้ด้วยจริงๆเราก็พยายามที่จะทำในเรื่องของการพัฒนาศีลธรรมคุณธรรมในเด็กอยู่แล้วแต่บางครั้งเนี่ยในวิธีการปฏิบัติหรือวิธีการสอดแทรกบูรณาการในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้เนี่ยยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรแต่พอได้ไปวัดพระธรรมกายเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากหลวงพ่อจัดให้มีการรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ทั้งหมดหนึ่งล้านคนเห็นแล้วตกใจปกติมีงานก็จะมีดนตรีเสียงดังเด็กก็จะทะเลาะกันแต่ปรากฏว่าที่นั่นไม่ใช่ เด็กๆจากเหนือใต้อีสานออกตกมาหมดเลยบรรยากาศตอนนั้นโอ้สุดยอดทุกคนเป็นกัลยาณมิตรต่อกันยิ้มแย้มแจ่มใสเด็กเหล่านี้จะได้รับการฝึกความดีสากลผ่านประสบการณ์ในเรื่องของห้าห้องชีวิตการปฏิบัติตนในห้องน้ำห้องครัวห้องแต่งตัวห้องนอนห้องทำงานซึ่งทุกอย่างเน้นในเรื่องของความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นหลักก็เป็นอะไรที่ดีมากๆมันเหมือนเอาวิถีชีวิตกับศีลธรรมคุณธรรมเนี่ยมาอยู่ในการดำรงชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนของเด็กๆแต่ละคนและที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่าเวลาออกเยี่ยมบ้านเด็กๆเขาก็จะเตรียมตัวรับคุณครูช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดมันก็คือมีเชื้อจากวีสตาร์นั่นแหละดิฉันคิดว่าอย่างนั้นผู้ปกครองเขาก็ยินดีที่เห็นลูกหลานเขาเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นการฝึกเด็กดีวีสตาร์นี่ดิฉันเห็นว่าเป็นโครงการที่เกิดประโยชน์มากๆถ้าโรงเรียนไหนผู้บริหารและครูมีใจด้วยกันที่จะพัฒนาตรงนี้ค่ะก็จะมีเป้าหมายอันเดียวกันก็ไปได้ดีดิฉันมองเห็นตรงนี้ตลอดว่าคนเรามันต้องดีก่อนนะนะคะถ้าเด็กดีแล้วเนี่ยสอนให้เก่งอ่ะสอนได้เพราะเขาจะเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของผู้ใหญ่อยู่แล้ว
เด็กดีวีสตาร์ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราไม่ทำต่อเนื่องแล้วก็สิ่งที่เราทำในคราวนี้ก็สูญเปล่า เราเหนื่อยฟรี เด็กดีวีสตาร์ตั้งต่อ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 กันไป สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นมากมายในแต่ละโรงเรียนแต่ละบ้านและแต่ละสังคม แต่ละชุมชนทีเดียว พอใจใสๆและการจะป้อนคุณธรรมอะไรต่างๆง่ายไปมาเป็นมีไกด์หรือสนับสนุนในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีส่วนบุญตรงนี้เริ่มไม่มีวันสิ้นสุดเลยเพราะเราเป็นผู้ที่วางรากฐานศีลธรรมให้กับเด็กๆทั้งหลายเด็กดีวีสตาร์ซึ่งจะขยายไปทั่วโลกและอยู่ในวัยเด็กที่ร่างกายยังแข็งแรงปลอดกังวลจากเครื่องพันธนาการของชีวิตทำง่ายและถ้าเด็กทำได้ครูปลื้มใจ alert ครูก็ทำได้เด็กมีความสุขกลับไปที่บ้านผู้ปกครองก็ทำได้ นี่ไงสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นแล้วในสังคมบนโลกใบนี้ในยุคของเราไม่ใช่ยุคของใครที่เราลงมาเกิดเพื่อการนี้นะจ๊ะ
ไม่ว่าที่ไหนในโลกเขาก็ชอบคนดีอยู่แล้วแม้แต่คนต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศไทยเขาหลงไหลคนไทยเพราะพื้นฐานของคนไทยอ่ะมีศีลเราเป็นชาวพุทธนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารีมันมีอยู่แล้วถ้าเราจะเต็มในเรื่องของศีลห้าน่ะโอ้โหเป็นสังคมที่แบบน่าอยู่มากๆพอได้ข่าวว่าหลวงพ่อมีดำริให้สร้างอาคารแปดสิบสองปีหลวงพ่อธรรมชโยแล้วก็จะมีนิทรรศการความจริงของชีวิตเป็นสถานที่ก่อสร้างถาวรเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้ไปศึกษาเรียนรู้ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยดิฉันคิดว่าหลวงพ่อมีความกล้าหาญมากที่ทำเรื่องนี้ในยุคนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆบางคนเกิดมาไม่รู้ว่าชาวพุทธคืออะไรก็จะมีอยู่แค่ในบัตรประชาชนแต่จริงหน้าที่ของชาวพุทธก็คือการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลวงพ่อนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่องของพุทธประวัตินรกสวรรค์มาปรับเป็นนิทรรศการความจริงของชีวิตเหมือนอยู่ในสถานที่จริงในวันบรรยากาศแห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ดีมากๆเลยค่ะคือเราดูจากเด็กๆที่ไปชมนิทรรศการสิ่งเหล่านี้สามารถกระตุ้นเตือนให้เด็กๆได้ไปเห็นภาพได้รู้จักคิดแล้วก็ยับยั้งชั่งใจตัวเองได้อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำชัดเจนมาก ซึ่งดิฉันทำหน้าที่ดูแลเรื่องการศึกษาเข้าใจเลยว่าถ้าเราสามารถนำเด็กได้มาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้จะสามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้เลยนะคะเพราะว่าเด็กวีสตาร์รุ่นนั้นเขาก็มีอาชีพที่ดีบางคนก็ไปบวชก็มีนะคะเท่าที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นคุณครูแล้วก็เข้าใจในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเป็นอย่างดีเขาก็เอาห้าห้องชีวิตมาใช้แล้วก็บูรณาการให้กับเด็กๆนักเรียนอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อคำว่าวีสตาร์แต่ในแนวปฏิบัติแล้วใช่ถ้าหากว่าทางวัดมีนิทรรศการที่ยั่งยืนอย่างนี้เด็กเยาวชนตั้งแต่ตัวเล็กๆจนกระทั่งถึงวัยขนาดดิฉันเนี่ยได้ไปชมนิทรรศการเหล่านั้นดิฉันเชื่อเลยตรงนี้ทุกคนกระจ่างแจ้งชัดเจนรู้เลยว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นจริงทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่หลวงพ่อพยายามอย่างยิ่งที่จะให้พระพุทธศาสนาเนี่ยอยู่คู่กับชาวไทยชาวโลกให้มากที่สุด กราบขอบพระคุณหลวงพ่ออย่างสูงยิ่งที่ดูแลศาสนสถานดูแลวัดในเขตพื้นที่ต่างๆทั่วไทยลูกๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้อานิสงส์บุญนี้ด้วยได้มีโอกาสทำบุญกับหลวงพ่อเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดกฐินปีนี้ก็จะเป็นกฐินที่เบิกบานอีกเช่นเคยลูกขอถวายบุญทุกบุญที่ลูกได้ตั้งใจทำมาแด่หลวงพ่อขอให้หลวงพ่ออยู่เป็นร่มโพร่มไทรเป็นที่พึ่งให้กับลูกหลานแล้วก็คอยแนะนำสั่งสอนพวกเราต่อไปพาพวกเราทำบุญบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะนมัสการเจ้าค่ะ